โอ้
ใหม่อยู่
ดอกมันโอ้โห
มันยังแตกข้างแตกนั่นอยู่
ซิวดูดิ เต้นลองดู
คักดีเนาะ ปลาขาวก็ยังงามอยู่
มาขอปลาเช้า
ไปน่ะ
กิน
มาเด้อ
เอาไปว่าสิไปได้ โทรมาหาเพิ่นแต่เช้าแท้น่ะ
โทรดึงๆ อยู่เลยครับ
เด้อ จะคมได้ปลานี่สิดอกบอกเพิ่นนี่
เอามาเล่นหน่อยกว่า เอามาเล่นบ่ได้บ่
เอามาดิ้นหน่อยกว่า มาแม่เพิ่นให้มาอยู่บ่
แช่แข็งไปฮะ เฮ็ดแห้งไปให้ได้ฮะ ไอติมอ้วน
อ้าว มาอีกรอบบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากกินข้าวกินน้ำเรียบร้อย ลงมาอีกรอบหนึ่ง ลุ้นเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ย สิได้หรือบ่เนาะ
มาฮอดแล้วก็ต้อง
น้ำลดเติบแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย มาเป็นรอบที่สอง สิหมานคือรอบมื้อเช้านี่บ่เนาะ บ่เอาหยังมาคู่อันนั้นเอา ต้องอันมาก็ต้องเปียกคู่บาทเนาะ เปียกคู่บาท เพราะว่าบ่เอารถนั่นลงเฮ้ย หาอยู่หากินก็แม่นอยู่ดอก
ให้กูเปียกดินสงสารแล้วเนาะ เงิน ใส่หม้อยบ่
หมดใจม้อย หมดใจม้อยบาด ป้าลุงเอ้ย บ่คือมื้อเช้านี่บ่จัก
ปลาน้อย
น้ำบกบัดบ่ หนายังอยู่นำมื้อเทิงพี่น่ะ น้ำบกบัดบ่ถืกบ่บาด
ที่น้อยตายเลยเนาะ
โอ้
มาตายเลย
บ่มีหยังตันทางมันบ่เหยน้ำ เฮ้ย ใกล้สิชุดเดี๋ยวเบาเข้าเบาเข้าอันนี้
ครับ
โอ้ย น้องเอ้ย
โอ้ งามแท้นี่
มาเด้อ มารอบนี้ก็หมานคือเก่าพี่น้องเอ้ย
นี่
มาถอกเอาเลยเด้
เอาผักมาเลย ผักมา
เอาถังบ่ ถังมาอีกสอง
เอ้ย เอ้ย
ถังมาถอกเลยเนาะ
ปลาค่อ ปลาค่อยังบ่ได้เนาะ
เห็น
บ่แล้วน้ำมันยังนั่นอยู่นะ น้ำมันยังบ่เป็นเหลา อันนี้เพิ่นฮ้องว่าน้ำแตกกระจาย ข้างนี้
ข้างนี้เพิ่นติ
เออ ปลายังบ่เป็นเหลาพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
โอ้ งาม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 
ได้ซ้ำหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเป็นปลาซิว ปลาขาวเนาะ
ปลาขาวมัน
ยังใหม่ๆ อยู่
ดอกมันโอ้โห
มันยังแตกข้างแตกนั่นอยู่
แตกข้าง ใจเย็นๆ มาหัวที่ดังจังดัง จังดังกว่าพี่น้องเอ้ย
หัวที่ดังจังดังกว่าเลย โอ้ ปลาค่อก็มีอยู่เด้อค่ะเว้ย เต้นไปได้นี่ ให้มันเต้นไปเลย โอ้ ปลาซิวหน่อยเนาะ ยังน้อยอยู่อันนี้ เอ้า ช่างเด้
งามดี
สวยอยู่เนาะ
ปลาขาวก็งาม ยังเต้นตรงอยู่ นี่ กินแบบนี้บ่ต้องกินหลาย กินน้อยๆ ก็
ปลายังอันนั้นอยู่พี่น้อง ยังเต้นๆ โคบๆ อยู่น่ะ
นี่ ใหม่ครับ ปลาซิวก็เอาเมือก้อยแล้วได้ ปลาหยาก้อยนี่นะ
ปลาซิวนะ อะไรก็ก้อย
เอา
เอาลงอีกจักหน่อย ยามอีก จักหน่อยจึงยามอีก
ปลามันนั่นเนาะ
ขี้เหนียวบ่หลายเนาะ
อ๋อ แต่ปลาซิวยังบ่ได้ตายนะ
ปลาซิวก็ยังเต้นเด้งๆ เด้งอยู่เด้พี่น้องเนาะ
ครับ ก็ดี
ก้อยกินคือเพิ่นว่าติ อ้ายเราจะก้อยอยู่ ก้อยบ่
ก้อยก็ได้กินเนี่ย ปลาซิวนี่ยังเต้นอยู่เด้นี่ นี่ปลาซิวดูนี่ เต้นล่องเลย
คักดีเนาะ ปลาขาวก็ยังงามอยู่ แต่ว่ามีปลาขาวกับปลาซิวพี่น้องเอ้ย ปลากลมมื้อเช้านี่เฮาได้ปลากลมเนาะ แต่ว่าตอนนี้บ่ได้
ปลาค่อตัวหนึ่งเนาะ
ค่อตัวหนึ่ง
ปลาค่อตัวหนึ่ง กับปลาขาวก็งามพอดี บ่แล้วมันอันนั้นเด้ น้ำมันนี่มันยังหนีไปเปียกแตกขา
มันยังบ่ทันบกเนาะ
เออ กับขาลีเฮา
รออีกก่อนพี่น้องเนาะ
ขาลีแล้วบ่เห็นแล้ว น้ำท่วมหมดแล้ว
เดี๋ยวถ้ารอยามอีกก่อนสักหน่อยวะ
น้ำเต็ม
เต้ยังคักอีหลีพี่น้องเอ้ย เต้นโคบอยู่เนาะ งามอีหลีนี่ ติดเตอ ได้ปลาซิว บ่ได้ปลาใหญ่พี่น้องเอ้ย ได้แต่ปลาซิว ปลาซิวก็ยังเต้นเด้งเด้งอยู่ ยังคักยังงามอยู่ เอารอลุ้นอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ รอยามอีกก่อน จักหน่อยจักเมือเนาะ เพื่อเที่ยวไปเที่ยวมา มันก็ไกลเติบเนาะ เพื่อไปเพื่อมานำน้ำในพี่น้องเอ้ย ทางมันก็น้ำยังบ่ทันบกเนาะ เพื่อไปเพื่อมา เอาก็ได้ ก็เลยรอถ้ายามอีกก่อน จั่งค่อยเมือเนาะ ว่าแม่ตู้นั่นได้ยามเนี่ย จะว่าได้แล้วจักเนาะ ลาวยามของลาวอยู่เลยน่ะ เมื่อวานนี่ของลาวขาด ของลาวเมื่อวานนี่ลาวขาดเสียอันนั้นแล้วนะ มื้อนี้ลาวลงมายามอยู่ได้เด้อเนาะ น้ำยังอยู่เนาะ
ยังอยู่น้ำนะครับ แต่ว่าแยงแล้วเราออกหมดแล้ว
อ่ะ ลาวเฮ็ดอยู่ได้ เห็นลาวเฮ็ดอยู่น่ะ
ลาวกำลัง
ลาวกำลังเฮ็ดอยู่ เจ้าว่าลาวได้อยู่จัก ลาวสิได้อยู่ดอกเบิ่งทรง เอารออีกก่อนสักหน่อยซะพี่น้องเอ้ยเนาะ รอสักหน่อยยามอีก บาดนี้จั่งค่อยเมือเนาะ เบิ่งอยู่หา ย่านว่ามันนั่น ย่านว่ามันขี้เหนียวขี้ตองคาหน้าคาตามันหั่นแหละ ย่านว่ามันจั่งบ่ลงไปจัก ว่ายังสมัยนั้นคือกระเดอยู่ คือบ่เอาออก
อากาศมันก็บ่สูงเนาะ
มันเต้นขวมได้นี่เนาะ
น้ำเอาสีก็ได้สูง น้ำอยู่ที่
น้ำอยู่กลางพุ้นติ
เออ ว่าแล้วไม้เราหลาย เฮาก็ไปขอไม้นาลาวนั่นนี่ก็มาใส่กัน เดี๋ยวเราก็บ่ได้เลย
น้ำยังไหลเข้าไฮ่นาอยู่ แต่บ่อนนี้ได้มันสิเจาะฮอดเลย
ได้เอาฝานั่นมาใส่หลายเลย
ฝาหยัง
น้ำตาล
น้ำตาลใส่บ่
เออ น้ำตาลเราเหยียบ เหยียบใส่ เหยียบใส่ เดี๋ยวเราเปิดแล้ว
ย่านว่ามัน น้ำยังเข้าอยู่ติ ยังเต้น น้ำยังไปทุกทีอยู่เนาะ ก็เลย มันอยากอันขวม มันอยากเต้นขวมก็ได้เด้
โอ้ย
เนาะ เต้นขวมลงแล้วเด้ เอารอ รอซะ รอสักหน่อยจั่งพากันยกแล้วจั่งเมือบัดนี้เนาะ เพื่อไปเพื่อมา มันถึงไกลเติบ หลังจากรอได้สักพักพี่น้องเนาะ รออีกก่อน เดี๋ยวจะค่อยเมือบัด
ลงมาไฮ่นาก็แล้วเลย น้องห้องบ่ได้ บ่แม่นว่าสิคุยเด้อเด้อ
แต่ว่าได้กินปลา
เออ เดี๋ยวน้องขึ้นไปเนี่ยสิติดต่อคืน ว่าตอนนี้นั่น ที่ทางฝั่งไทยเนาะ เพิ่นกำลังส่งกำลังใจมาให้หลายหลายคน ย่านที่นี่กำลังบ่มีปลา
อู้ ได้ปลาตัวนี้มันขาว
โอ้ โอ้ เพิ่นสิน้อยก็ใหญ่เด้อ
โอ้ ได้ปลา ปลากินหญ้าบ่ ปลา
นอนพี่น้อง บ่แม่นเนาะ น้ำโต มานั่งอยู่เฮือนน้อยอยู่แบบตกเฮือนน้อยนี่ครับ
ปลาเนี่ย โอ้ ใหญ่ ได้ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
งาม ใหม่
ที่ เฮ้ย โอ้ เต้นเด้งอยู่พี่น้องเอ้ย โตบักใหญ่เนาะน่ะ ปลาอีหยัง ปลากินหญ้าคือปลาปากบ่นี่ ปลาหยังนี่ โตใหญ่จ้ะ โอ้ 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 ได้ปลาซิวหน่อยหนึ่ง แล้วก็ได้ปลาตัวนี้ใหญ่นี่เนาะ นะจ้ะ ป้าลุงเอ้ย โตบักใหญ่นะ เปียกขี้เหนียวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตอนนี้ก็นาข้าวก็โยกลงหลายแล้ว
เนาะ ที่ถามบ่
เออ
ถามย่านน้ำท่วมนะ
ลง ย่านน้ำท่วมเฮือนท่วมหยัง เห็นลงหลาย บ่ได้ท่วมเจ้า
บ่ได้ท่วมดอกเฮือนน่ะเนาะ มีแต่ท่วมไฮ่นา แล้วก็ตอนนี้ก็บกแล้ว
ท่วมที่ต่ำอ้ายเอ้ย เพราะว่ามันบ่มีอันปัญหาเนาะ บ่มีปัญหา มีแต่ได้กินปลา นี่ได้หลายอยู่ สองรอบนี้แหละ เดี๋ยวลงมาอีกรอบหน้า ขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อ ทางเอฟซีทางฝั่งไทย หรือว่าอ้าย โดยเฉพาะอ้ายโชคเนาะ และอ้ายคำจันทร์ อ้ายภูโคก เพิ่นเป็นห่วงเป็นใยเนาะ ให้ดูแลสุขภาพเพิ่นว่า ทางเฮาก็อยากให้ทางอ้ายเพิ่นก็ดูแลสุขภาพนำเด้ออ้ายเด้อ แต่ทางนี้ก็
สุขภาพเบิดผู้คนแหละเนาะ
เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ที่ว่าเฮาก็ยังบ่ได้เอ่ยชื่อถึง แต่เฮาก็เป็นห่วงเป็นใยคือกันเบิดทุกผู้ทุกคน บ่ว่าทางไทยทางลาวเฮา แต่ตอนนี้ก็หาปูหาปลากินคือเก่าอ้ายเอ้ย เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยังโทรมานำๆ อยู่
ตัวใหญ่นี่ก็พอแล้ว
เห็นไหม ไป เอ้า ไม้มันหมัก นี่
ไป ไป พอได้กินเนาะ กลับบ้าน
งาม เดี๋ยวลงมาอีก
กลับบ้านกลับช่อง เดี๋ยวจะลงมายามอีก หลายรอบอยู่ เพราะว่าน้ำตอนนี้ก็ยังบ่ทันบกเนาะ ยังบ่ทันบกอยู่พี่น้อง กำลัง ถ้าว่ามันบ่ตกอีกก็คือสิตอนแลงเนาะ
ได้น่ะ
หึ ครึ้มๆ อยู่ติ คือบ่เก็บเอาหอยนี่ เออ ขึ้นไปนำกัน ลงมานำกันแล้วเนาะ ไปพร้อมกัน มาพร้อมกัน
ที่ให้เกียรติติดตามและเป็นห่วงเนาะ
เกี่ยวกับปลานะติ
ไอ้หมาตัวหนึ่งนี่ค่ะ
จักไปแล้วบ่
ได้เมือแล้วบ่
เปียกเรียบร้อยลงดูเลยจ้ะ ไปเด้อ ไปเด้อ หมาน้อยเด้อ เมือเด้อ ไป ไป บัดนี้ขึ้นเลือกทางเฮือนพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย
น้ำลงก็ตอนนี้เน่าตอนนี้
ปลาซิวเลย ยังอันใหม่อยู่ ยังใหม่อยู่ ยังงามอยู่
ไปปลูกของเมืองเสือมา
ก้อยกินได้ค่ะ
หมานอยู่เด้มื้อนี้เนาะ
หมานอยู่ มื้อเช้านี่ก็ได้อยู่
เออ
มาตอนนี้ก็
เราลงบ่ได้
บ่ เมื่อวานนี้บ่ลงเลย
น้ำหลาย
บ่ลงยามเลยเมื่อวานนี่
น้ำลดแล้วบ่มื้อนี้
ลดแล้วก็ไคแน่ พอได้ไปได้อยู่ แต่ว่ายังเข้าไฮ่นาอยู่
โอ้ย ปลาเลี้ยงอะวะนี่
เออ
ปลาหยังคะ
ปลาลินเด้นี่
ฮะ ปลาลิน
ปลาหนองอาจารย์แน่น่ะ
ติจะ
น้ำท่วมหนองแล้วพี่น้องเนาะ ล้นคัน แม่นว่าปลาบืน
โอ้ย ได้แต่ปลาซิว
ปลาหยังว่าปลาปาก บ่แม่นเนาะ
ปลาขี้แลบบ่
อุ้ย ยังหนักเขา
ไก่ดิ
ติ๊ก ของมื้อเช้านี่ มื้อเช้านี่มันตายไปแต่นะ เลือกสิกันนี่เด้อเนาะ
ขังไว้ตัวใดมันบ่ตาย
ขังไว้อยู่
พี่น้องนะ หยุดไว้ครีมถ่าเด้อนี่เด้อ
น่ะ ได้ปลากลมตัวเดียว
กินข้าว
กินข้าวกับหยังล่ะ
กินข้าวป้อนกับปลานะ บ่กินนะ ป้ายเกลือนะ กินนะ
ป้ายเกลือแล้ว
เออ
น้ำปิ้งไว้หายังใหม่ๆอยู่ฮะ ปลานี่ได้
ปิ้งเนาะ โตใหญ่อยู่น่ะ
ยังอันนั้นอยู่
ปลาเตอร์น่ะ
ว่าจะปิ้งปลานี่
ปิ้งปลาคือกัน
อยากปิ้งปลานี่บ่ น่ะ เออนะ งามแซ่บยังมันตอนยามใหม่ๆ ยังเด้งเด้งอยู่ได้นี่
โอ้ มันทับกันมา
สิได้ สิได้ เอากินหอยสิได้
เอาตามันออกเลยเด้อ หอยสิดีต้มไว้จักอัน เออ ครีมบอก ครีมเบิ่งอยู่
เห็นบ่หอยมาพี่
อันนี้ของมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็นี่ได้ปลาใหญ่
ใบตองแซ่บ ไปเลือกซอยเพิ่นไป
มีแต่ปลาขาวปลาซิว
ซิวเขาอยู่มันยังใหม่อยู่ตัวนี้
ใหม่ก็มันสิเก่าแล้วบัดนี้มันเปื่อยไว้คือหยัง เอาเลยปลาสองตัวมา กินข้าวแล้วบ่ จิ้มเอาตามหน่อยเด้อ เอาออกเป็นอยู่บ่ตามนะ
กินแล้วนะ พ่อเราเห็นว่าเสียออกนะ
เอ้า
เราบ่ได้ออกเลย
เบิ่งก่อนนี่ เก่งอยู่บ่
เออ กินโลด เราบ่ได้เคยออกเลย ยามนั้นเราไปกินโลด
ฮะ
ทีเละ มาพี่ มาพี่
ป้า
พี่
ของเพิ่นนะ เปียกวะ สั่งมาก็ยังบ่ฮอดว่าอยู่
เลือกตัวใหญ่บ่ เลือกเอาปลานี่แหละ เอาแบ่งพี่แบ่งน้อง มื้อเช้านี่ก็แบ่งไปแล้วสองคน
พอได้แบ่งเฉยติ
พอได้แบ่งเฉย <laughs> คิดว่าสิบ่ได้ปลานี่แหละเนาะ ตอนนี้ก็สิยังสิมีอีกอยู่รายต่อไป เออ แต่มื้อเช้านี่นะ มาพอดีแบ่ง พอดีแบ่งสองคน ของปาเตอร์ได้หลายอยู่ล่ะ โอ้โห นี่น้ำท่วมเมื่อวานนี่ไปบ่ได้เนาะ แต่อัน หาก็ไปเช้านี่แหละ กับตัวนี้
ไอติมยังโทรมาขอปลาเช้า
ไผน่ะ
ไอติม
อ้วน
ตะ
เอาไปว่าไปได้โทรมาหาเพิ่นแต่เช้าแท้น่ะ
โทรดึงๆๆอยู่ บ่ได้รับ คิดว่าป้าโทรมาเอาปลา คิดว่าสิ
แม่ คันป้าโทรมาเอาปลานี่แม่นบ่รับนะเนาะ แม่นบ่รับเพิ่นนะติ
นี่จักก็นะว่าป้าโทรมาเนาะ ปลุกยันว่าลงมายามโตบ่จัก แต่ว่าเบิ่งแล้ว อ้าว บ่แม่น
จะบ่อยากรับแล้วเพิ่นก็ติ โอ้ย แท้เนาะ มากินได้แม่
สิ วานนี่เพิ่นปวดติ แต่มื้อนี้เพิ่น
เอาเห็ดนี่เด้
เอาฝนตกวาน
ว่านี่ฝนตก
นี่ฝนบ่ตก แต่ว่ามันบ่อยากเปียกนะ มันจะเปียก มันเปียก
ฝนตกว่าจื้นอยากแข่งฝนบ่ มากินเด้อ เสือคมได้ปลานี่สิดอกบอกเพิ่นนี่
เอามาเล่นไหนกว่า เอามาเล่นบ่ได้บ่
นึกว่าฝากมาให้กินเด้อ
เอ้า
จะสิฝากไปได้เด้เนาะ เอามาดิ้นดีกว่า
มาแม่ มาแม่ มาอยู่บ่ แข็งไปฮะ
เฮ็ดแห้งเลย
เฮ็ดแห้งไปให้ได้ฮะ ไอติมอ้วน
เอามากินเองด้วยเลย โทรมาแต่เช้าพุ้นติ
เอามาดิ้นไป
นี่บ่ตามันดำนี่
เอ้า เห็นบ่ มันอยู่ตรงกลางนี่แข็งเลย ใบเบิ่งดู
นี่บ่
เอ้า จักหอดตามันนะบาด จักหอดตาหอยไป เออ นั่นเนี่ย เอาเบิ่ง เออ มันสิแข็งๆดอก กินก็ได้อยู่ แต่ว่ามันสิแยะนะ เอาออกเลย เอาออกเลย
สิเละ สิเละ พี่
ตำน้ำจิ้มใส่นะแม่
กินหอย มา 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 เอาพี่ โอ้ย
มาเช้าจะเห็นเจียวเพิ่นน่ะ
ตำน้ำจิ้มใส่แล้วก็กินเลย ต้มไว้แต่เช้าพุ้น ลุงเพิ่นบ่อยากเอา เออ เก็บเอาได้ไว้เทื่ออยากก้อยบ่ ปลาซิวกันน่ะ เอ้า เฮ็ดได้ได
เอ้า จิ้มให้
จิ้มให้อีก
บอกไปเก็บนะ หน้าผม
เก็บแล้ว
โอ้
เด้อ อันนี้ก็น้อยปลาใหญ่ก็เอาไปเลยบ่
เอาไปเลย
บ่จังว่าแยกกันสินะ
บ่
สาม
ก็ไปแบ่งพี่แบ่งน้อง เมื่อพอได้หมก
เออ เอาไข่มัน
จะได้เพิ่นก็ได้หลายอยู่จักได้ให้เนาะ เฮามีเฮาก็ให้ คันบ่มีแล้วก็อย่า คันเพิ่นมีเพิ่นก็มาให้เฮา เปลี่ยนกัน
มีขี้แล้วสิ
เช้านี้ก็มีตู้แป้งมาซื้อปลาเพิ่นน่ะ ว้าย สิว่าได้ตู้เอ้ยว่ะ สิแบ่งให้เพิ่น อยากซื้อปลาไว้อันปิ้งใส่บาตรนี่เพิ่นน่ะ อยากได้ปลาดุก โอ้ย บ่ได้เห็นปลาดุกพอโต บ่มีพี่น้องเนาะ ทันได้ลงปลาดุก บ่เห็น ปลากลมปลาค่อก็เห็นอยู่ลำโต
เด้ บางอันคือบ่มีตามันบ่
ใช่สิบ่มี มันก็มีกู้อันแหละเนาะ
บางโตมี บางโตบ่มีติ หอยตาบอดเท่านั้นนะ
หอยบ่มี มันบ่แม่นตามันดอก จักเขาเอิ้นอีหยังมันแหละ มันจั่งแข็งๆ นะ คันตามันก็สิเป็นอันนั้นจักคุณผู้ชม
แล้วบ่
คอมพิวเตอร์ได้หลายๆ ได้เห็นเราเอาอันนั้นเราค้างไว้นะ มันทางนั้นมันวานนี่เราได้แต่วานนี่มาเนาะ
เบิดคืนเนาะ
เออ
แห้งอะ
ตัวเราได้แต่ปลาซิวน่ะ
เหลืองๆ มันเนี่ย
ปลาซิวก็บ่จัก
หมก
กินได้ไหม
โอ้ ใส่ ปลาเตอร์ยังบ่เบิดอยู่ <laughs> หมกตั้งแต่วาน หนูว่าหมกดอกอู้ใช่บ่
เยอะ อันไข่
กินได้นะ
แซ่บอยู่
ไข่นี่
หลายโพดเด้
มันกินเรื่อยเลยติ
ไข่มันบ่ดี
ปลาซิวงามๆ อยู่หั่นน่ะ ยังใหม่ๆ อยู่เลย ไป เพราะว่าไปมื้อเช้านี่อัน มันบ่ได้มีขี้เหงื่อได้นี่นะ ยังบ่ได้เลือกได้นั่น อันนี้ตอนนี้
ตำแจ่วอะ
ถกเอามาเลย
ตำมาแจ่ว จิ้มแจ่วเฉยเนาะ
ตำแล้วแล้ว
ต้มก่อน ใส่ผักกะแยงหอม
เบิ่ง เลือกก่อนซะพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ยังปลาซิวนี่แหละ เพื่อเลือกแล้วเนาะ ได้กับมื้อเช้านี่ อันนั้นก็แบ่งพี่แบ่งน้องนำแน่ ปลาที่ว่ายังบ่ทันตายก็ค้างไว้พุ่นพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้เด้อเนาะ มาหาปูหาปลาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อย่าพาเปิดพาเบื่อ ช่วงนี้ก็หาแต่ มีแต่คลิปปูคลิปปลา <laughs> ปูปลาคือเก่า นี่ปลาเข็งก็ยังน้อยๆ หนึ่งเนาะ ส่ำนี่ ทันได้ใหญ่บ่หรือว่าแนวใด เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ลาแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดี สบายดี โอ้ย ไป ไป เลือกปลาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย